โอเคครับทุกคนอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Feckter ผมนะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำอ่า killua ผมนะในแบบของ aut มันคือเหี้ยอะไรวะ A Universal Time เออนั่นแหละ โอเคก่อนอื่นนะผมที่เราอ่าวิธีการที่เราจะทำ killua ได้ก็คือเราใช้เราต้องใช้สแตนเลสนะผมนะก็คือไม่มี stand นั่นเองก็โอเคช่างมันก็มา ตอนที่ทุกคนเกิดมากลางเมืองให้ผมนะทุกคนเดินไปตรงชายหาดผมนะเพื่อไปรับ quest ของ killua นะผมนะ นะครับนี่ killua จริงตรงนี้นะผมนะ มันจะน่าจะเกิดตลอดเพราะผมเปิดเซิร์ฟมามันก็เจอเลยนะผมนะนี่เนาะ นี่แล้วก็กดตัว E ไปครับรับไปกับมัน yes ไปโอเคเรียบร้อยกด yes ต่อ เรียกว่า โอเคได้แล้วอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำ quest กันผมนะว่ามีอะไรบ้าง อ่า quest ของ killua อันดับแรกผมนะคือมันจะให้เราอยู่ในร่างของยาซุเอ้ย ยากุซ่าปะยากุซ่าดิเออไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ออกขออภัยนะผมนะโอเควิธีการที่เราอยู่ในร่างนี้ได้เราต้องใช้สแตนเลสนะผมนะเออคือผมต้องมีสแตนเลสก่อนใช่ไหมครับ หาเรื่องรีก่อนว่าผมจะรีอะไรทิ้งดี ไม่รู้ว่ะมันมันไม่มีที่อะไรให้รีเลยทุกคนขออภัยนะผมนะก็คือเดี๋ยวผมมีคลิปที่อัดไว้อยู่ก็อ่าก็น่าจะเป็นร่างของยากุซ่านี้ได้เนี่ย ในของสแตนเลสนะผมนะ ต้องให้ monster ตีหรือใครตีก็ได้ครับ อ่ะตีไป ตีไปเรื่อยๆก่อน โอ้ถึงใช้ได้นะโอเคพอประมาณเลือดสีแดงแล้วผมนะให้ทุกคนกดตัว H นะครับผมตัว H เนี่ยตัว H อย่างนี้นะครับ ตัว H อ่ะพอทุกคนกดตัว H เสร็จแล้วใช่ไหมผมนะมันจะกลายเป็นเหมือน R Ultra Instinct ของโกคูนะผมนะโอเคพอมันกลายเป็นร่างนั้นเลือดทุกคนก็จะเพิ่มนะผมนะอ่ามันจะให้เราอยู่ในร่างนั้นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวิมั้งถ้าผมอ่านถูกนะไม่รู้ว่ะ อ่ะพออยู่ในร่างนั้นครบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวิก็ quest นี้ก็จะเสร็จไปแล้วอีกหนึ่ง quest มา quest นี้ก็เป็นการทำ damage ครับผมนะเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็แค่ตีต่อยเฉยๆกันนะอุ้ยต่อยต่อยเร็วอยู่ อ๋อโอเคผมนะ นี่ก็ทำ damage นะผมนะใช้ skill หรืออะไรก็ได้นะครับผมนะ นี่ก็เป็น skill ของ killua นะผมนะโอเค skill ต่อเอ้ยไม่ใช่อันต่อไปภารกิจต่อไปคือ use arrow ภารกิจนี้ผมแนะนำให้ทำอ่า หลังสุดเลยผมนะแนะนำให้ทำหลังสุดเลยก็ได้หรือว่าจะทำแรกๆก็ได้ผมแล้วค่อยไป reset ทิ้ง ก็คือใช้ธนูครบเจ็ดอันนะผมนะใช้ธนูเสร็จแล้วก็รีรีรีจนครบเจ็ดลูกนะผมนะอันสุดท้ายผมนะอ่าเป็นการใช้เคาน์เตอร์ของอาสแตนเลสเหมือนกันนะผมนะก็คือภารกิจนี้แนะนำให้สแตนเลสทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งผมลืมบอกเป็นภารกิจ dash นะผมนะแล้วก็ภารกิจรับ damage นะผม หมดยังโอเคน่าจะหมดแล้วก็คือ dash ก็คือการกดตัว C นะผมนะนี่ตัว C ก็จะเป็นหนึ่งครั้ง dash หนึ่งครั้งก็มาเพิ่มมาหนึ่งเนาะ และนี่ก็เป็นการรับ damage ก็คือเราโดน monster ต่อย นี่ครับก็จะเพิ่มมาแล้วเพราะว่าผมผมผมจะตายรีก่อนแล้วกันนะครับ โอเคผมนะก็ อ่าเจ้าร่างเรียกว่าไงดีร่างอายากุซ่าเนี่ยมันจะอยู่มันจะมีเวลาจำกัดอยู่นะผมนะก็คือใช้แล้วเดี๋ยวมันก็หมดนะผมนะก็ต้อง ไปให้ monster ตีเรื่อยๆนะผมนะก็เป็นการทำภารกิจป้องกันไปในตัวโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นตอนที่ผมทำภารกิจให้ดูแล้วนะผมนะ เอ๊ะไม่ใช่ดิมันต้องเรียกว่าแบบเป็นทำทำแบบแล้วกันโอเคเนาะ
If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping halfway, now it's back to full throttle. When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle. I said what I said, cause I keep my word. And I don't care about no politics, fuck what you heard. Cause at the end, I got myself right back to the curb. I took my time and found a way, cause I did it first. I'm surrounded by these demons, think I need some help. They asking for a hand up from me to this shit myself. She used to diss me on the gram, hope she doing well. Now when she hears about me, it's my name that's ringing bells. I really did this shit, I took my time, and I ain't never gonna let nobody come take what's mine. And they can reach my phone number if they wanna sign. I'm tryna be the biggest artist by like twenty-nine. Uh, uh, people that hating, but for no reason. Uh, uh, right to the block, it's back to squeezing. Uh, uh, I never knew that you was leaving. Uh, uh, if you're riding, give me a reason. If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping halfway, now it's back to full throttle. When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle. If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was only stepping halfway, now it's back to full throttle. When it's rainy days, I end up sipping on the full bottle. I said what I said, cause I keep my word. And I don't care about no politics, fuck what you heard. Cause at the end, I got myself right back to the curb. I took my time and found a way, cause I did it first.
เรามาดู skill ของ killua กันเลยนะผมนะก็ Stand มันเป็น Stand เรียก Stand แล้วกันโอเค อ่ะ Stand เจ้า Stand killua ก็ถ้าเกิดว่าใช้จะมีละสี่ร้อยห้าสิบผมนะการตีธรรมดานี่ ธรรมดา ก็ถือว่าเร็วใช้ได้ผมนะนี่เห็นปะโคตรเร็วอ่ะ ทำไมกูเดาได้จัง ดูทุกคนที่ไม่ต่อยอย่างเร็วเลย ปึ๊บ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 นี่โอเคผมนะการต่อยก็จะประมาณนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ skill E ก่อนนะผมนะ skill Q อันนี้มันไม่ใช่การเสีย Stand แต่เป็นการ awake เนาะก็เราเก็บไว้ก่อน โอเค skill E จะเป็นการอ่ายังไงอ่ะเป็นการแบบ ใช้มืออ่ะเออผมก็ไม่รู้จะอธิบายฉากนี้ยังไงวันนี้เรื่องมันมีอยู่แต่ว่าผมไม่กล้าขึ้นเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ มาครับผมนะเรื่องการใช้มือในการเป็นการตีรัวๆคล้ายๆงูเนาะนี่เนาะ damage ก็จะแรงใช้ได้นะ โอเค คิว อาร์ ผมนะ เป็นการพุ่งไปแล้วก็ช็อตนะผมนะนี่ เลือดก็จะออก โอเคครับ มันมาตายดิ สวย โอเคผมนะมากันต่อที่ คิว ไอ รอบหนึ่งครับผมนะนี่ โอเคประมาณนี้ damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่ามีการเลือดไหลก็โอเคก็ใช้ได้มาที่ skill T ครับผมนะ skill T ก็จะเป็นการปล่อยอาสายฟ้าออกไปแล้วก็อันนี้ก็ทำ damage ค่อนข้างใช้ได้ผมนะดูใหม่อีกรอบนะฮะ ดูมุมข้าง นี่เราเห็นไหมฮะ นี่ระหว่างนี้แล้วก็ skill R ไปตามซ้อนด้วยก็ได้ผมนะ แล้วก็ skill E ก็ได้ครับเพราะระหว่างนี้ monster จะ stun เนาะ นี่โอเคไปกันต่อที่ skill Y ครับผมนะนี่ skill Y เป็นการแยกร่างครับผมนะให้เราเราสามารถเลือกร่างได้ผมว่าเราจะไปอยู่ร่างไหนนะผมขออนุญาตทำใหม่แป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมให้ดูไม่ทัน เป็นการแยกร่างมาสี่ร่างเนาะนี่แล้วก็เลือกเมาส์ไปแล้วว่าเราจะอยู่ร่างไหนนี่เนาะมันก็จะ warp มาร่างนั้นตามที่เราเลือก อาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้ผมไม่รู้นะผมขอไปนะผมคือผมรู้แค่ว่ามันมันได้แค่นี้ผมเพิ่งได้มาโอเคมาดู skill Y รอบนึงนะผมนะนี่เนาะ นี่เนาะเราก็เลือกแล้วผมว่าเราอยากไปร่างไหนเนาะถ้าในโทรศัพท์ผมรู้แล้วว่าทำยังไงน่าจะยากน่าจะยากพอสมควรเลย นะเลือกไปแล้วก็มาร่างนี้ผม นี่โอเค มาครับต่อที่ skill อ่า F นะครับผมซึ่ง F จะเป็นการ พุ่งผ่านแล้วก็ควักหัวใจมันตามในเรื่องมันจะมีอยู่ฉากนึงก็ไม่กล้าเกินให้ดูนะโอเค ก็ชื่อ Instant Day ใช่ไหมโอเคผมนะ skill อ่า H เนี่ยจะเป็นการ ยังไงดีว่า speed อ่ะเนี่ยโคตรเท่ผมชอบท่านี้มากเลย กูกูชอบท่านี้มากเลยชอบกูกูกูมา ดูตัวเรามาเริ่มมาที่ skill G กันเลยเอ้ยเดี๋ยว G G จะเป็นการการก็ speed นะผมนะผมขอเก็บไปก่อนแล้วกันตัว J มีไหมตัว J ไม่มีผมนะดูให้อีกรอบหนึ่งก็ได้ นี่นี่ทุกคนก็อย่างเท่ โอเค มาหมดหรือยังเอ่ย H ไปแล้วนะผมนะแล้วก็ตัว V ตัว V เป็นการพุ่งผ่านนะผมแบบ lightning นี่เนาะ speed of lightning ก็ถามว่าเท่ไหมก็ใช้ได้ผมนะแต่ระยะก็ มันไม่ไกลเท่าไหร่วะแต่ระยะระยะผมขอวัดระยะก่อนนะ ระยะของมันผมเริ่มจากทางม้าลายแล้วกัน ที่ปึ๊บปุ๊บ โอเคจะได้อยู่ประมาณนี้เนาะ มา skill ต่อไปผม skill B ไม่มีใช่ไหมโอเคหมดแล้วผมนะมาเดี๋ยวเรามากลับกันที่ skill Q ก่อนเลยดีกว่าที่เราค้างไว้แต่แรก skill Q เกี่ยวกับการเอาเวกแบบล่างเนี่ยออร่ามันซูมเข้าไปนะผมนะนี่ ซูมออกมา นี่พร้อมกับประโยคเท่ๆเป็นการแปลงร่างออร่าอะไรผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนขอไปนะผมนะ ไม่ค่อยได้เป็นแบบติดตามเท่าไหร่โอเค skill E จะเหมือนเดิมนะผมนะแต่ damage อันนี้ผมไม่รู้เพิ่มต่ออ๋อเพิ่มเพิ่มทุกคน damage จะเพิ่มนะผมจากตอนแรกจำได้ประมาณหกสิบกว่าเนาะ นี่อันนี้ก็เพิ่มนะครับ ไม่เป็นการ buff damage แล้วนะแล้วจะ buff ความถึกด้วยแหละ ผมขออนุญาตไปลองดูว่า monster ต่อยผมเท่าไหร่ ตามมาหนุ่ม อ้าวไอ้ออร่าหมด เท่าทีเท่าทีผมผมลืมลืม ทำไมทำไมเราเราออร่ามาก่อนก็ได้ผมนะ ผมต้องว่าผมต้องรีบใช้แล้วผมใช้กับตัวนี้เลยก็ได้นะเอ๊ะไปอีกตัวหนึ่งดีกว่าวะ ไป ไปแปลงร่าง นี่แล้วก็มีหินลอยพี่แม่งเท่ว่ะ monster ต่อยโอเคเหมือน damage จะลดลงเอ้ยเริ่มเริ่มจะไปใช้ละ damage จะเริ่มลดลงนิดหน่อยโอเค ทำอะไรนี่ยาวมากวะ เอ๊ะรู้สึกเหมือนจะไกลขึ้นมาวะ ครับผมนะ อ่าถ้าเราอยู่ในร่างในร่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นร่างออร่าหรือว่าร่าง God Speed เนี่ยมันจะไม่สามารถแปลงร่างซ้ำได้ครับผมนะอ่าซึ่งหมายถึงว่าแบบถ้าทุกคนเลือกที่จะแปลงร่างสักร่างหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถแปลงร่างได้โอเคครับผมนะ ตอนที่สิบเอ็ด อ่า ผมมา โอเคทุกคนผมมาแล้ว นะครับข้างล่างลองดูล่างสิเอ้ยล่างเดิมสิ S Q F โอเค C F จะเหมือนเดิมถูกไหมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ สุ่มจะแค่เพิ่มตึกขึ้นโอเคมาผมขอ reset ตัวเองก่อนแล้วกันเรื่องมันน้อยไป โอเคทุกคนเรากลับมาละ มาผมนะเรามาต่อกันที่ คิว God Speed ที่ผมค้างไว้แต่แรกเลยกันเนาะ ผมนะเป็นการกดตัว G นะครับ นี่ God Speed ก็อย่างที่หาขอทีนึงโอเคแล้วจะเป็นการอ่าวิ่งวิ่งเป็นการวิ่งจะวิ่งตลอดเวลาเนาะ dash ก็ควร skill V ที่ โอเคครับผม V ก็จะการขึ้นนะแล้วก็จะเร็วขึ้นนะผมนะ หรือว่าเร็วปกติวะหรือกูหลอดไปเองโอเคถ้ามันลองดิ เดี๋ยวผมเห็นไหมตอนแรกมันได้ประมาณนี้เนาะตอนนี้มาเพิ่มมานี่เลยก็ ที่ผมมาโอเคไกลขึ้นมาใช้ได้ผมควร อ่ากระโดดก็จะสูงขึ้นด้วยนะผมนะกระโดดแต่มาผมเอ้าหมดแล้วผมผมขอโทษ ขอโทษ เออแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เรา cooldown เราสามารถแปลงไปอีกร่างหนึ่งก็ได้นะผม รอรอก่อน ไป มันรอนานทำไม เราต้องต้องรีบรีวิว skill นะผมนะเนื่องจากว่ามันมันค่อนข้างจะ อ่าหมดไวแล้วไปอะฆ่า monster ก่อนเริ่มจะได้เยอะนะ skill มันเทียม โอเคก็จะ ตอนนี้เกิดละมาตัว G ใหม่ก็ผมนะแล้ว speed นะผมนะแล้วเราตัว Y ที่ ตัว Y ไอตัว Y จะ ตัว Y ก็เหมือนเดิมของตัว E ตัว E รู้สึกเหมือนจะเร็วขึ้นนะหรือเปล่า แต่ damage จะน้อยน้อยกว่าร่างออร่านะผมนะ C R โอเคที่เปลี่ยนไปคือ C F ผมนะนี่ C F นี่การพุ่งผ่านมาผมแล้วก็บีบเนาะถ้าทุกคนจำได้ตอนแรกมันจะไม่ใช่อย่างนี้ผมตอนแรกมันจะใกล้กว่านี้เออ โอเค skill นี้ก็จะเหมือนเดิม ยูทีแล้วโอเคผมแล้วผมนะก็ก็ speed ก็น่าจะมีประมาณนั้นแหละครับผมนะ การพุ่งเร็วขึ้นแล้วก็อ่าแอนิเมชันท่าก็จะเปลี่ยนไปนะผมท่า instant death นะครับอันนี้ผมลองดูท่าธรรมดาผมนะ ธรรมดานี่ผมเห็นไหมมันจะอยู่อย่างนี้ผมแต่ถ้าเป็น God Speed จะพุ่งไปโอเค แล้วก็ speed เนี่ยก็อ่าค่อนข้างโกงใช้ได้ผมนะก็ทุกคนสามารถลองไปหาใช้ก็ได้แล้วเนี่ยถ้าตามง่ายนะผมนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นเพียงนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามและขึ้นผมคิวเกมไว้เจอกันนะผมบ๊ายบาย